อาการปวดตึงข้อเข่าก็ลดลง ทานไปได้สักประมาณเดือนหนึ่งมันได้ผล ขอแนะนำตัว เจ ทู Collagen ช่วยให้ผิวพรรณของเราสดใสด้วยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาพวกข้อเข่าข้อกระดูก ขอแนะนำตัว เจ ทู Collagen เพราะว่าพี่ก็เคยมีปัญหาพวกนี้เหมือนกัน แต่พี่ทานไปแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลสำหรับพี่ทานไปได้สักประมาณเดือนหนึ่งก็เห็นผลค่ะ อาการปวดตึงข้อเข่าก็ลดลงตัว เจ ทู Collagen ตัวนี้ช่วยในเรื่องของเพิ่มน้ำในข้อกระดูกด้วยค่ะ และที่สำคัญช่วยให้ผิวพรรณของเราสดใสด้วยค่ะสำหรับวิธีการทาน เจ ทู Collagen นะคะ ตื่นขึ้นมาก็ฉีกซอง แล้วก็ชงกับน้ำอะไรก็ได้ที่เราอยากทาน เพราะว่า เจ ทู Collagen เป็นสูตรละลายในน้ำ เราทานต่อเนื่อง อาการปวดข้อปวดเข่าก็จะทุเลาลง เจ ทู Collagen หนึ่งกล่องมี ยี่สิบแปด ซอง ทานได้ หนึ่ง เดือนค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ทางเว็บไซต์ค่ะ เจ ทู คอลลาเจน ดอท เน็ต หรือ Line โอ เอ แอท เจ ทู คอลลาเจน ค่ะ